กระต่าย
กวาง
กวาง
เป็ด ห่าน
ห่าน
ม้า
หมา
มีอะไรอีกนะ
แล้วเรา ยำยำ กรอบกรอบกรอบหน่อย ค่ะวันนี้ให้เข้าไหมคะ เปิดไหมคะ
อ๋อวันนี้เราเปิดค่ะร้านเราเปิดเต็มรูป เป็นเซอร์เคิลหน่อย ให้พ่อดูขอใกล้ๆหน่อย
เพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนอยากซื้อมาเฟโร่ก็ต้องเพิ่มเป็นสองแท่ง
เออจะฟ้านั่งไม่จะฟ้านั่ง ปลาร้อนมากเลยดูสองนิ้ว
อยากดูกระต่ายอ่ะ
ปลาร้อนมากเลยดูสองนิ้วเลย
ยืนหน่อยน้อง เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ บอกว่า
กินอยู่นะตัวสีขาว ให้ตัวสีขาว
ก็คือ
เร็วให้ตัวสีขาว
มาละ
ไม่เอาลูกไม่เอาหนูไม่สบาย เร็วให้ตัวสีขาวสิ กินไหม
พี่ของหนูแล้ว
หมดแล้วก็พอลูก
น้องขา
ไปบอกป๊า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 อยู่ไหน ป๊าป๊าปีนอยู่ไหน
แต่ตัวเล็กๆอ่ะ โหมันอ้วน น้องกินอยู่ น้องยังกินน่ะ โอ้น้องน่ารัก โอ้น้องกัดกบกบกบ มันกัดกรอบกรอบกรอบเลยอ่ะ มันเคี้ยวอยู่ ชานี้น้องน่ารัก ยำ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  ยำยำ เมื่อกี้ไปกดตรงนี้ ยำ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 อร่อย ไอ้ไม้ ดูนะ อุ้ย เมื่อกี้น่ารักมาก เมื่อกี้น้องทำแบบนี้ นี่น้องทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ด้วย ตัวไหนอะ นั่น กิ้วกิ้ว กรอบกรอบกรอบหน่อย
Baby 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 don't
ทุกคนนุ่มอ่ะพ่อ
ใช่กระต่ายมันร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
แต่พี่จะว่าร้องไห้ไหม
ร้อง
แนว
ยิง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  ตื่นแล้ว
Baby baby don't cry baby
แม่รออย่ามันนะเดี๋ยวมันกลัวแม่ ปิดตาหนู กล่อมมัน โอ้ตัวนั้นนะ มาพี่
จะว่าไปไหน โอ้ยจะว่าอย่าทำงั้นลูกทำงั้นเดี๋ยวมันเจ็บ Baby don't cry don't cry
Let's go.
เราจะว่ามาบอกเพื่อนๆหน่อยจะว่าไปไหน มาทำอะไรครับที่นี่
พ่อ
ตรงนั้นค่ะอยู่ตรงนั้นนะคะ จ๋า เดินอยู่ตรงนู้นเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวที่ดูบัวค่ะ ที่นี่มีอะไรบ้างคะ ที่ดูบัวมีดูบัวอะไรที่ดูบัวมีสัตว์อะไรให้สมองสำหรับเด็กๆนะคะเนี่ย
กระต่ายค่ะ
ที่ดูบัวมีสัตว์อะไรบ้างคะเนี่ย
กระต่าย
กระต่าย
กวาง
กวาง
เป็ด ห่าน
ห่าน
ม้า
หมา
มีอะไรอีกนะ
แล้วไหนหมา
ฮะม้าไปดูยัง
ม้าอยู่ข้างหน้าไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูม้า แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มีอะไรอีกนะ
แล้วก
เจ้าค็วาย
ควาย กวาง
มีอะไรอีกนะ
มีนกด้วย
นก
ไก่ฟ้าด้วย
แล้วไปจับกระต่ายด้วย น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหมคะ จะพามาบอกคุณพ่อหน่อยจะพาจะพา
จะฟาบอกว่าลมเย็นผมหลับสบายมากครับ
จะพา โอ้หลับแล้ววันนี้เรามาใกล้ๆสิ้นปีนะครับก็ประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับ
หลับสบายธันวา
ก็อากาศที่นี่เมื่อเช้าที่บ้านสมุทรสาครก็อยู่ที่
20
21 องศาโดยประมาณนะครับ ที่นี่ตอนเช้าน่าจะเย็นกว่านี้
น่าจะเย็นกว่านี้เนาะ
นครปฐมนะ
แต่มันมีลมเย็นๆตลอดเนาะ
นครชัยศรีครับ